สวัสดีวันจันทร์ It's Monday Debut Single จาก NyZas สวัสดีวันจันทร์ It's Monday Debut Single จาก NyZas มาพร้อมความน่ารักซุกซนเช้าวันจันทร์ของทุกคนจะสดใสกว่าที่เคย NyZas NyZas ไอดอลน้องใหม่จากค่ายซาวยี่สิบมิวสิกในคอนเซปต์น้องสาวที่สดใสที่มาพร้อมกับรอยยิ้มความมุ่งมั่นตั้งใจ และความเป็นตัวของตัวเองประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คนได้แก่ สบาย โฟน บีแบม บีน ครีน แพรวพราว และมีนทัน debut single ของ NyZas สวัสดีวันจันทร์ It's Monday เป็นเพลงแนว J-pop T-pop มีดนตรีที่สนุกสนานพร้อมด้วยเนื้อหาของเพลงที่กล่าวถึงชีวิตวัยรุ่นวัยเรียนที่ไม่ว่าใครก็ตามน่าจะมีประสบการณ์ร่วมไม่มากก็น้อย ทั้งเรื่องการต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปโรงเรียน การเรียนการทำข้อสอบ รวมถึงความไม่มั่นใจในภาพลักษณ์ของตัวเองแต่สุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย เมื่อเรามีเพื่อนๆคอยอยู่เคียงข้างช่วยให้เราก้าวผ่านอุปสรรคและมีกำลังใจที่จะไปโรงเรียนเพราะรู้ว่าจะมีความสนุกสนานรอคอยอยู่นั่นเอง Center Position บีนและแพรวพราว เพิ่มความสนุกสนานเป็นสองเท่า โดยสองสาวที่เปี่ยมด้วยความน่ารักสดใสปนซุกซนจะรับหน้าที่ในตำแหน่ง center ของเพลงแอบกระซิบว่านอกจากท่อนร้องแล้วเราจะได้ฟังบทสนทนาสั้นๆของบีนและแพรวพราวในระหว่างเพลงอีกด้วย อีกเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ ชุดของสมาชิกทั้งเจ็ดคนที่ได้รับการออกแบบโดยใช้โทนสีเหลืองเพื่อสื่อถึงวันจันทร์และความสดใส ตัดกับสีชมพูและขาวที่สื่อถึงความน่ารักในแบบของเด็กสาว ในลักษณะของชุดเครื่องแบบแสดงถึงความเป็นเอกภาพของสมาชิกทั้งเจ็ดคนที่จะก้าวไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อมอบรอยยิ้มและพลังบวกให้กับทุกคน สามารถรับฟังเพลง สวัสดีวันจันทร์ It's Monday NyZas ผ่านช่องทางสตรีมมิ่งได้แล้ววันนี้แล้วเช้าวันจันทร์ของทุกคนจะสดใสกว่าที่เคย ติดตามความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Sound ยี่สิบ Music และ NyZas ได้ที่ Facebook NyZas เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ็น วาย ซาส ดอท ออฟฟิเชียล Instagram NyZas Official เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม สแลช เอ็น วาย ซาส ดอท ออฟฟิเชียล สแลช เอ็กซ์ Twitter NyZas ขีดล่าง Official เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช เอ็น วาย ซาส ขีดล่าง Official YouTube ซาวยี่สิบ Music Official เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช แอท ซาวยี่สิบ Music Official TikTok NyZas Official เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ติ๊กต็อก ดอท คอม สแลช แอท เอ็น วาย ซาส ดอท ออฟฟิเชียล